สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ จากเดิมนะคะเราเรียนคณิตศาสตร์ถึง เจ็ดจุดสี่ นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องใหม่นะคะ แต่ไปยังคงเป็นบทที่ เจ็ด เหมือนเดิมนะคะ ก็คือการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัม หมายความว่าเรามีเครื่องมือในการวัดนะคะ ก็คือกิโลนะคะ นักเรียนจะได้ยินเสียงนะคะ ได้ยินเสียงเหมือนคนตอกไม้นะคะ เพราะว่าข้างบ้านครูเขาสร้างบ้านนะคะอ่าเสียงมันก็เป็นธรรมชาติตามนี้ไปนะคะอ่าการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมอ้าว หมายความว่าเครื่องมือที่เราใช้ก็จะเป็นกิโลนะคะ ดูตามหน่วยของเข็มเลยนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าข้อนี้นะคะ เข็มมันชี้อยู่ที่เลขหนึ่ง ก็แปลว่าข้าวโพดนี้หนักหนึ่งกิโลกรัมนะคะหาจะไม่อารัมภบทเยอะนะคะ เพราะว่าเราเรียนเรื่องกิโลกรัมกันมาหลายคาบแล้วนะคะอ่าก็จะต้องเขาเรียกว่าอะไร มีความคิดที่ต่อเนื่องสัมพันธ์กับเรื่องเดิมที่ได้เรียนไปนะคะอ่ามาดูตามข้อนี้เขาบอกว่าเผือกนะคะ พอ อ่าไม่ใช่พอ ผอเอือกอเผือกนะคะ เผือกหนักกี่กิโล เลขสามอยู่นี่ เลขสี่หายไปนะ มันทับเลขสี่ก็สี่กิโลค่ะ อ่านต่อไปนะคะ เต้าหู้นะคะ เต้าหู้ เตาเตาไม่โทเต้าหอหูไม่โทหู้นะคะ เต้าหู้หนักสองกิโล อ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะเสร็จแล้วด้านล่างเขาถามอะไรนักเรียน เขาถามว่าข้าวโพด ข้าวโพดเราก็ตอบหนึ่ง ถามเผือกเราก็ตอบสี่ เขาถามเผือกอีก เราก็ตอบสี่ เขาถามข้าวโพดอีก เราก็ตอบหนึ่ง แบบนี้ค่ะ ไหมคะ เพราะว่าเราชั่งไปแล้ว ถามเต้าหู้ เต้าหู้เราก็ตอบสอง เผือก เผือกเราก็ตอบสี่ ตอบเหมือนเดิมค่ะ เผือกตอบสี่ เต้าหู้ เต้าหู้ตอบสอง เขาให้เราเขียนบ่อยๆเพื่อให้เราเข้าใจแค่นั้นเองค่ะ อ่า ก็ฝากให้นักเรียนเขียนที่เหลือเองนะคะ โดยการดูจากด้านบนนะคะ ที่เราได้ชั่งไปแล้วนี้นั่นเองว่าอะไรหนักเท่าไหร่นะคะ อ่ะ แล้วก็ไปตอบคำถามที่ถามนะคะ อ่าไปดูหน้าต่อไปนะคะ วันนี้รู้สึกว่ายุงจะเยอะมากเลยนะคะ ครูมาสอนนักเรียนนอกบ้านนะคะ เดี๋ยวจะต้องเข้าบ้านแล้วอ่ะยุงจะหามครูขนาดตัวใหญ่มันก็จะหามครูไปนะคะ เยอะมาก อ่านน้ำหนักนะคะ อ่านน้ำหนัก เติมตัวเลข แสดงจำนวน แล้วก็ขีดเครื่องหมายถูก หน้าข้อความ หรือขีดเครื่องหมายผิด หน้าข้อความที่ผิด หมายความว่า อ่านน้ำหนัก เติมตัวเลข และเขียนเครื่องหมายถูก หน้าข้อความที่ถูกนะ อันนี้เป็นโจทย์โจทย์หนึ่ง เขียนเครื่องหมายถูก หน้าข้อความที่ถูก และอีก อีกประโยคนึงบอกเขียนเครื่องหมายผิด หน้าข้อความที่ผิดนะคะ อ่ะไปดูด้านล่าง เขาถามว่าปลาเนี่ยหนักเท่าไหร่ นักเรียนดูบอกแล้วก็ตอบครูเลยว่า อ๋อ คุณครูคะ คุณครูคะ หนูรู้แล้วปลาหนักหนึ่งกิโลค่ะ เออ ใช่นะคะ หนึ่งกิโล เอาไปดูต่อไปค่ะ ปู เขาเขียนมาว่าปูก็ปูนะคะ ปูหนักกี่กิโล ปูหนักห้ากิโล เอาก็เขียนไปนะคะ ห้ากิโล อ่า ถามต่อไปว่ากออูงอกุ้งไม่โทกุ้ง กุ้งหนักเท่าไหร่ กุ้งหนักสามกิโล อ่ะ เราก็เขียนตอบให้ครบอย่างนี้ เสร็จแล้ว มันจะมีคำถามที่เกี่ยวข้องอยู่ด้านล่าง มีอยู่ด้วยกันหกข้อนะคะ มีอยู่ด้วยกันหกข้อ คุณครูจะไม่ทำให้นะคะ อ่า คุณครูจะไม่ทำให้นะ อ่า คุณครูจะแนะนำนิดเดียว แล้วจะให้ทำเองนะคะ อ่า เพราะอะไร อ่า เดี๋ยวมีที่มานะคะ เขาบอกว่าปลาเบากว่ากุ้งสองกิโล เราไปดูซิว่าใช่ไหม ปลาเนี่ยมันหนักหนึ่งกิโล ก่อนจะตอบต้องคิดก่อนนะคะ แล้วกุ้งเนี่ยมันหนักสามกิโล นะ ปลาเนี่ยหนักหนึ่งกิโล ขอเปลี่ยนสีนะคะ มันมองไม่เห็น ปลาหนักหนึ่งกิโล ส่วนกุ้งเนี่ย กุ้งเนี่ย หนักสามกิโล แต่ แต่ เดี๋ยว ทำไมนะ ปลาหนักกี่กิโลเนี่ย แต่กุ้งหนักสามกิโล เนี่ย ดูจากข้อมูลที่เราได้ชั่งจริงไปนะคะ แต่บรรทัดนี้บอกมาว่าปลาเบากว่ากุ้งสองกิโล เราอยากจะรู้ว่าจริงไหม แล้วก็เอาปลาตั้งค่ะ สามลบหนึ่งก็เท่ากับสอง เพราะฉะนั้นแปลว่าอันนี้ถูกหรือผิดคะ ถูกต้องค่ะ ก็ใส่เครื่องหมายถูก ไปดูข้อต่อไปอีกสักข้อนะคะ เขาบอกว่าปู ไปดูก่อนค่ะ แล้วเขียนเลขค่ะ ปู เอ่อ ปูนะคะ ปู เดี๋ยวแป๊บนึง ตัวเลขมันใหญ่ไปนะ เส้นมันใหญ่ไป เวลาเขียนมันอ่านยาก ปู ห้ากิโล มาดูก่อน แล้วก็เขาให้เราเทียบกับอะไร เขาให้เราเทียบกับกุ้ง เอาไปดูกุ้งก่อนค่ะ กุ้งหนักสามกิโลนี่นะ อ่ะ ทุกครั้งที่ทำต้องคิดแบบนี้ก่อนทุกครั้งเลยนะคะ คณิตศาสตร์อ่ะ ไม่ใช่อยู่ดีๆ อยากทำอะไรก็ทำนะ ใครที่เปิดโจทย์มาแล้วอยู่ดีๆ อยากทำอะไรก็ทำ อยากใส่ถูกก็ใส่ อยากใส่ผิดก็ใส่เลย พวกนี้ไม่มีสมองนะ ไร้สมองนะ คุณครูต้องบอกเลยนะ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะ ที่นักเรียนโผล่มาแล้วเจอโจทย์แบบนี้จะตอบได้เลยนะ นักเรียนตอบไปเลยโดยไม่ได้คิดนะ ใส่ถูกใส่ผิดไปเลย แบบนี้จะไร้สมอง ไม่ได้สมองอะไรกลับมาเลย นักเรียนก็เหมือนหุ่นฟางนะคะ มีแต่ตัวแต่ไร้สมองนะ ไม่เอาแบบนั้นนะ อ่า พอคิดก่อน เราคิดก่อนว่าปูเนี่ยมันห้า แล้วกุ้งนะมันสามเอาห้ามาลบสามลองยกนิ้วมือขึ้นมาห้านิ้วค่ะ เท่ากับมีทั้งหมดห้าแล้วลองหดนิ้วเข้าไปสามค่ะหนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นมันต่างกันอยู่สองใช่ไหมคะ คำถามถามว่า ปูเนี่ยมันเบากว่ากุ้งอยู่สองกิโลใช่ไหม นักเรียนบอกเอ๊ะจะเบากว่าได้ไงอ่ะ ก็ในเมื่อปูมันตั้งห้ากิโลอ่ะ ถ้าบอกว่าปูหนักกว่ากุ้งนี่ได้แต่บอกปูเบากว่ากุ้งแปลว่ามันผิดใช่ไหม เพราะปูมันตั้งห้ามันจะเบากว่ากุ้งได้ยังไงถ้าให้เลือกถือครูก็เลือกถือกุ้งเพราะกุ้งมันหนักแค่สามโลปูมันหนักห้าโลถือทำไมหนักเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดแบบนี้เป็นต้นนะคะ ข้อต่อไปบอกว่ากุ้งอ่ะ หนักเท่ากับปูเลยเอาไปดูสิกุ้ง กุ้งหนักเท่าไหร่ กุ้งหนักสามกิโล ปูหนักห้ากิโล สามก็ห้าจะเท่ากันได้ไหมล่ะไม่ได้หรอกก็ผิดนะ ต่อไปค่ะบอกว่าปูหนักกว่าปลา ไปดูก่อนว่าปูเท่าไหร่ปูห้ากิโล ปลาหนักกิโลหนึ่งปูหนักกว่าปลาเออใช่ใช่ปูหนักกว่าปลา แต่เขาบอกมาว่าปูหนักกว่าปลาสองกิโลถ้าบอกอย่างนี้ก็ต้องมาคิด ว่าปูเนี่ยมันห้าเขียนก่อนปูห้ากิโล แล้วไปดูว่าปลามันเท่าไหร่ปลามันหนึ่งเอามาเขียนก่อนเอามาเขียนก่อน แล้วคิดก่อนว่ามันใช่ไหมที่เขาบอกแล้วจึงจะเอาไปตอบได้ ปูหนักห้าปลาหนักหนึ่งเอายกนิ้วยกมือขึ้นมามือหนึ่งค่ะแล้วแบมือค่ะ มือหนึ่งเราจะมีห้านิ้วหักลงไปหนึ่งนิ้วค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วปูมันหนักกว่าปลาสี่กิโลไม่ใช่สองกิโลเพราะฉะนั้นก็ผิดค่ะ ที่เขาบอกว่าหนักกว่าแค่สองกิโลก็ผิดนะทีแรกคุณครูจะให้นักเรียนทำเองพอดูดูแล้วไม่ไม่ไม่น่านะอธิบายก่อนดีกว่านะเพราะว่ามันซับซ้อนอ่ะไปดูข้อห้าค่ะกุ้งไปดูก่อนใครจำไม่ได้ไปดูด้านบนนะ อ้าวกุ้งหนักสามเอามาเขียนก่อนค่ะว่ากุ้งสาม อ่าแล้วไปดูว่าปูเท่าไหร่ปูห้าอ้าว ปูห้าเอามาเขียนก่อนกุ้งหนักสามปูหนักห้า เสร็จแล้วเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่ากุ้งอ่ะสากุ้งน่ะเบากว่าปู นักเรียนบอกโอ้ใช่ค่ะคุณครูค่ะหนูเห็นด้วยเพราะว่ากุ้งมันหนักแค่สามกิโล ปูมันหนักห้ากิโลสรุปกุ้งมันเบากว่าปูจริงค่ะครูแต่จริงหรือไม่ที่หนัก ที่เบากว่ากันสามกิโลก็ต้องทำก็ต้องคิดค่ะโดยเอาห้าตั้งแล้วลบด้วยสามค่ะ ยกมือขึ้นมาหนึ่งมือค่ะแบนิ้วมือค่ะห้านิ้วแล้วหักลงไปสามนิ้วนะคะห้าลบสาม หนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นเบากว่าสองกิโลจริงค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบว่าถูกค่ะ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ ไม่ได้เจอมาแล้วก็ใส่ถูกๆผิดๆเลยนะ ใครทำแบบนั้นนะไม่ได้ใช้สมองเลยนะ นักเรียนก็จะกลายเป็นหุ่นฟางนะ เป็นพินอคคิโอไปเลยนะคะอ่าไปดูปลาค่ะ ปลา ปลานั้นหนักเท่าไหร่ ปลานั้นหนักหนึ่งกิโล นักเรียนอาจจะบอกคุณครูค่ะ พินอคคิโอคืออะไร คือการ์ตูนนะคะ เรื่องพินอคคิโอนะ มันเป็นไม้นะคะ ที่ช่างเขาเอามาแกะสลักนะ ตอนหลังมันมีชีวิตขึ้นมา ถ้าอยากรู้ลองเข้าไปดูนะ การ์ตูนเรื่องพินอคคิโอนะคะ อ่าปลาแล้วไปดูปูค่ะ ปูอยู่ไหนเอ่ย นี่ปูอยู่นี่นะคะ ปออูปูเนี่ย อ่ะ ตรงนี้มันลบ มันทับก็ลบออกไป ปูหนักห้ากิโล คุณครูเขียนก่อนเสมอ ครูไม่สนใจที่โจทย์ให้มานะ แต่ครูจะเขียนก่อนว่าอะไรมันหนักเท่าไหร่ยังไงนะคะ นักเรียน การจะเรียนเก่งเนี่ย ไม่ใช่สวรรค์ช่วยหรอกนะคะ นักเรียน ครูสุนารีบอกเลยการจะเรียนเก่งไม่ใช่สวรรค์ช่วย แต่เธอต้องช่วยตัวเองก่อนนะ นักเรียนถึงแม้จะมีผู้ปกครองสอนอยู่ที่บ้านก็ต้องช่วยตัวเองก่อนนะคะ ไม่ใช่อะไรก็แม่ อะไรๆก็ยาย อะไรๆก็ย่านะ ต้องช่วยตัวเองก่อนนะคะ อ้าว แล้วเรามาเปรียบเทียบกันค่ะ เวลาจะเปรียบเทียบว่าอะไรมันหนักกว่ามากกว่าน้อยกว่า คุณครูบอกแล้วว่าจะต้องมีของเปรียบเทียบกันอย่างน้อยสองสิ่งนะ ครูไม่คิดข้างข้างข้างหลังแล้ว เพราะว่าที่ว่างด้านล่างเยอะแยะเลย คุณครูก็เลยเอาเลขห้ามาเขียนค่ะ แล้วคุณครูก็ลบด้วยหนึ่ง จะหาว่ามากกว่าน้อยกว่าต้องใช้เครื่องหมายลบเสมอนะคะ แล้วคุณครูก็ยกนิ้วขึ้นมา ยกมือขึ้นมาหนึ่งมือมีห้านิ้วนะคะ ห้านิ้ว แล้วครูก็หดไปนิ้วหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเท่ากับสี่ เราก็มาลองอ่านข้อความดูค่ะ ปลาหนักกว่าปู นักเรียนบอกอ๋อคุณครูขา ปลามีกิโลเดียวเองค่ะ จะหนักกว่าปูได้ยังไง มันโกหกค่ะครู อ้า ถูกต้อง เพราะฉะนั้นปลาหนักกว่าปูเนี่ยใส่ถูกต้องได้ไหม เพราะจริงๆแล้วปลามันเป็นยังไงคะนักเรียน ปลามันเบากว่าปูใช่ไหมคะ เนี่ยมันเบากว่าทั้งสี่กิโลอ่ะ ไม่ใช่หนักกว่า มันเบากว่า มีปลาอยู่หนึ่งกิโล มีปูอยู่ห้ากิโล ถ้าไปตลาดกับแม่ แม่บอกไอ้หนูช่วยแม่ถือถุงนึง เราคงบอกแม่หนูขอปลาน่ะ แม่ถามทำไมเอาปลาละลูก โอ้แม่ก็ปลามันเบาฝ่าหนูหิ้วปูไม่ไหวหรอกตัวหนูเล็ก เพราะฉะนั้นปลาหนักกว่าปูจึงผิดนะคะ ถ้าให้เลือกถือเราจะเลือกถือปุ๊บ เลือกถือปลา เพราะปลามันหนักแค่โลเดียว ปูมันหนักตั้งห้ากิโลนะคะ เอาล่ะ คุณครูเชื่อว่าการสอนหน้านี้ของคุณครูจะมีประโยชน์อย่างยิ่งกับนักเรียนที่เข้าฟังนะคะ จริงๆจะใช้หน้านี้ในการสอบ แต่ดูเหมือนครูจะโหดร้ายกับเด็กเกินไปนะ นึกขึ้นได้ว่านักเรียนยังไม่เคยเรียนแบบนี้เลย อยู่ๆให้ทำเลยนะ ก็จะเป็นที่หนักอกหนักใจและปวดหัวของผู้ปกครองนะ อย่างนั้นเลยคุณครูก็เลยสอนให้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ดูให้เข้าใจนะคะ ดูจากคลิป ให้เข้าใจแล้วจึงลงมือทำแบบคุณครูทำนะ ไม่ใช่เปิดมาแล้วใส่ถูกผิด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 ถูกผิดผิดผิดถูกผิดอย่างนี้เลยนะ แบบนี้ไม่เรียกว่าเรียนนะ อย่างนี้เรียกว่าลอกนะ คุณครูสุนารีเกียรตินักเรียนที่ลอกที่สุดเลย แปลว่าเรียนแบบไร้สมองนะคะ เอาล่ะ หน้าต่อไปนี้จะเริ่มสอบแล้วนะคะ จะเริ่มให้สอบเองแล้ว อ้าว เดี๋ยวมาดูนะคะ หน้าต่อไปบอกว่าเป็นการวัดน้ำหนัก วัดน้ำหนัก วัดน้ำหนัก แปลว่าอะไร ชื่อบทที่เจ็ดเรื่องการวัดน้ำหนักนะคะ แต่เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ เอ่อ โจทย์จะให้หน่วยของข้อมูลมา อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่ามีแตงโมหนักสามกิโลนะ ปากกาครูเหมือนแบตจะหมดนะ เออ มัน มันไม่ค่อยจะ smooth แล้ว อ่ะ อ่ะ มีแตงโมสามกิโลนะคะ อ่ะ ขอเปลี่ยนสีหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามองไม่ค่อยเห็นเลย อ้าว มีแตงโมสามกิโลนะคะ เขาบอกมาแล้ว เขาชั่งให้เรามาแล้วว่าไอ้แตงโมลูกนี้หนักสามกิโล อ๋อ เชื่อเข้าไปนะคะ ส้ม เขาบอกว่าส้ม ดูดีๆนะคะ นักเรียน ยากอยู่ค่ะ ส้ม หนักกว่าแตงโมสองกิโล เนี่ย เรียนดูนะคะ แตงโมเนี่ยมันหนักสามกิโล แล้วเขาบอกข้อความต่อไปกับเราว่า แตงโมเนี่ย ไอ้แตงโมลูกเนี้ย มันหนักกว่าส้มสองกิโล แล้วอยากจะรู้ว่าแล้วส้มเนี่ย อีกองเนี้ย มันหนักกี่กิโลล่ะคะครู เออ ต้องคิดไงนักเรียน เขาบอกว่าส้มอ่ะ มันหนักกว่าแตงโมนะ ส้มเนี่ยมันหนักกว่าแตงโมสองโล เพราะฉะนั้นแตงโมหนักสาม ส้มหนักกว่า ส้มหนักกว่า แปลว่าต้องถูกบวกเข้าไปหนักกว่า เพราะนั้นตอบว่าอีส้มกองเนี้ยหนักห้ากิโลนะคะ หวังว่าผู้ปกครองจะเข้าใจที่คุณครูอธิบายนะคะ ทำไมครูถึงเอ่ยชื่อผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเนี่ย หากว่าเรียนโดยไร้ผู้ปกครองดูแลครูเชื่อว่านักเรียนคงจะงง เพราะว่าไม่เหมือนกับที่คุณครูอยู่ที่โรงเรียนนะ คุณครูอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยนักเรียนจะไม่เข้าใจก็จะยกมือถามคุณครูก็จะเดินไปให้ดูให้ที่โต๊ะ แล้วก็จะอธิบายให้อีกรอบสองรอบจนเขาเข้าใจแล้วก็ทำ ส้มหนักกว่าแตงโม ในเมื่อส้มบอกว่าส้มหนักกว่าแตงโมก็แปลว่าแตงโมมันสาม ส้มมันหนักมากกว่าสอง เพราะฉะนั้นส้มมันก็หนักห้ากิโลนะคะ เอาล่ะ ส้มมันก็จะหนักห้ากิโล หน้าตาไม่ค่อยเหมือนส้มเท่าไหร่เลย อ่ะ ส้มก็ส้มนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ แตงไทย หนักเท่ากับแตงโม โอ้โดชื่อกระแตงไทยยังหนักเท่ากับแตงโมอีก อ้าวไปดู แตงโมนั้นเรารู้ว่าหนักสามในเมื่อบอกว่าแตงไทยหนักเท่ากันก็แปลว่าอีแตงไทยลูกนี้ก็หนักสามกิโลเหมือนกันนะอ่ะคุณครูค่ะครูบอกอีแตงไทยลูกนี้ไม่สุภาพเลยค่ะไม่เป็นไรนะเราไม่ได้เรียกคนนะเราเรียกผลไม้อ่ะแตงไทยผลนี้หนักสามกิโล อ้าวยังไม่ตอบอะไร นะเพราะว่าถ้าตอบจะสับสนทำไปทีละอย่างนะยังไม่ตอบ แอปเปิลเบาฝ่าแตงไทยหนึ่งกิโลเราไปดูค่ะเมื่อกี้เราได้คำตอบแล้วว่าแตงไทยผลนี้หนักสามกิโล นะข้อนี้บอกว่าแอปเปิลเบากว่าแตงไทยเมื่อเรารู้แล้วว่าแตงไทยหนักสามเราก็เอาสามตั้งค่ะ แล้วบอกว่าแอปเปิลเบากว่าแตงไทยอ่า บอกว่าแอปเปิลน่ะมันเบากว่าแตงไทยหนึ่งกิโลใช่ไหม บอกว่าแอปเปิลเบากว่าแตงไทยหนึ่งกิโลเพราะนั้นเราก็เอาหนึ่งกิโลมาลบออก นะมันก็เลยได้ว่าสามลบหนึ่งเท่ากับอ้าวมาดูว่าและแอปเปิลมันหนักกี่กิโลแน่นักเรียนก็แบมือมามือหนึ่งค่ะแล้วหดเข้าไปสองนิ้ว เพราะฉะนั้นมันจะชูอยู่สามนิ้วนะคะแล้วลดลบออกไปหนึ่งก็คือลดลงไปหนึ่งนิ้วเพราะฉะนั้นแสดงว่าแอปเปิลกองนี้ทั้งกองเลยเนี่ยหนักแค่สองกิโลเท่านั้นเนี่ย อ้าวยังไม่ทำนะคะไปดูต่อค่ะมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศหนักกว่าส้ม หนึ่งกิโล ไปดูส้มกันค่ะ ส้มนี้เราคิดไว้แล้วว่าส้มหนักห้ากิโลนะคะเอาส้มมาเขียนก่อนค่ะ ส้มห้ากิโล บอกว่ามะเขือเทศ หนักกว่าส้ม เพราะฉะนั้นห้าบวกหนึ่งค่ะ ในเมื่อส้มห้ากิโลแล้วมะเขือเทศมันหนักมากกว่าหนึ่งกิโลก็ผูกบวกเข้าไปก็ได้หกกิโลนะคะใครไม่เชื่อแบมือขึ้นมาหนึ่งมือค่ะห้านิ้วนะคะเป็น เป็นอะไรคะเป็นส้มมือที่แบเป็นส้ม บวกด้วยหนักมากกว่าอีกหนึ่งก็เพิ่มไปอีกหนึ่งนิ้วนะเพราะฉะนั้นมะเขือเทศกองมะหือมานี้หนักหกกิโลนะคะเอาล่ะ อ๋อ มือมือคุณครูไปโดนนะไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาได้อ่ะโอเค คราวนี้ก็จะเป็นหน้าที่ที่นักเรียนต้องใช้ตอบคำถามละมาดูคำถามนะ คำถามข้อนี้ถามว่าดังนั้นส้มหนัก ก็ตอบมาเลยค่ะห้ากิโลเราคิดไว้แล้วนะคะแตงไทยหนักสามกิโล ดูเหมือนสีนี้จะไม่ work เลยใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีใหม่นะคะ มันกลืนนะคะ อ่ะ อ่ะ แตงไทยหนักห้า สามกิโล อ่ะ ต่อค่ะ โจทย์ถามแอปเปิลหนัก แอปเปิลหนัก สองกิโลนะ มะเขือเทศหนัก หกกิโล เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่า สองคำถามสุดท้ายถามว่าอะไรหนักสุด อะไรเบาสุด ทำเองนะคะ อ้าว ทำเองนะคะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะใจเย็นไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อ่า เพราะว่าอยากจะสอนจังเลยนะคะ หน้าต่อไป แต่ว่ามันเป็นคนละตัวชี้วัดนะคะ อันนี้เป็นการเรื่องการวัดน้ำหนักเป็นขีดนะคะ การวัดน้ำหนักเป็นขีดก็จะแยกย่อยจากกิโลเข้าไปอีกนะ จะไปเรียนในขีดเล็กๆ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ฝากนักเรียนทำความเข้าใจกับคลิปวิดีโอนะ ดูให้เข้าใจนะคะ แล้วค่อยลงมือทำ แล้วนักเรียนสามารถเขียนแบบคุณครูได้เลยไหม ได้เลยนะคะ ไม่ว่านะคะ เอ่อ คณิตศาสตร์จะเข้าใจได้ต้องมาจากพื้นฐานของการทำความเข้าใจนะคะ ถ้ามาจากพื้นฐานของการลอกจะมีประโยชน์แค่ตอนนี้คือได้ทำแบบฝึกหัดเสร็จนะคะ แต่ตอนสอบก็ตกนะคะ และการตกตอนสอบน่ะเป็นการวัดผลว่านักเรียนไม่ได้เรียนกับคุณครูอย่างแท้จริงนะ แสดงว่าที่ผ่านมาโกหกว่าเรียนนะ เพราะฉะนั้นคือคุณครูสอนมานานก็จะทราบว่านักเรียนโกหก เพราะฉะนั้นอย่าโกหกกันเลย ให้เรียนก็ตั้งใจเรียนตั้งใจค่อยๆคิดตามไป และเดี๋ยวนักเรียนก็จะมีพื้นฐานการเข้าใจที่ดี เวลาสอบก็ ไม่มีพ่อแม่ผู้ปกครองดูก็สามารถทำได้ แล้วนักเรียนก็จะเกิดความภาคภูมิใจที่ตัวเองเก่งขึ้นนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เสียงรถสิบล้อแล่นผ่านเนาะ สวัสดีค่ะ